คำเตือนคลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงนะครับ เด็กๆห้ามทำตามเด็ดขาดนะฮะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับช่อง แม็คซ่า007 กันอีกเช่นเคยนะครับ ในที่สุด เราก็มีทุนเยอะๆเข้าสักทีนะ วันนี้ก็มาอยู่กับ UFA1819 นะครับผม ไม่ต้องมานั่งเนิบๆแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราเริ่มที่ 200 กันก่อนเลยนะ เดี๋ยว 30 รอบไปเลยนะครับผม โอเค 30 รอบก่อนดูทรงก่อน เอา เฮ้ย คูณ 10คูณมาถึงก็คูณ10เลยนะ ทุกคนเห็นไอ้ตรงกลางไหมมันเขียนว่าคูณ10นะครับ คือถ้าเกิด เรา มา คือตัวเกมเนี้ยเกมคุณหมีเนี่ยไอ้คุณหมูเนี่ย ไอตัวคัมภีร์เนี่ยมันจะออกง่ายกว่าเพื่อนนะแล้วมันก็จะได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่า มาครั้งแรกนี้เข้าคูณ10เลยนะเรือหมุนอีก23รอบนะครับผมโอ้โหเปิดสวยมาตั้งแต่แรกเลยนะเนี่ย จากหมื่นกว่าเป็น 30,000แล้วนะ โอ้โหอันนี้คือชิวๆจริงๆเราเลิกได้แล้วนะครับเนี่ยอันเนี้ย โอ้โห นี่คุณดูจากคู่รางวัลที่มันอยู่ตรงแถวบนนะครับ คือว่าถ้าคัมภีร์ออกเนี่ยก็คือมันก็จะได้ง่ายนะครับ คือยังไงส่วนใหญ่มันก็ออกโอ้โหแตก บวก10มันจะพูด โอ้ยมาอีก 2,000 นะผม คือ ฮะมาโอ้โหอดไม่เป็นไรนะครับผมคือตอนแรกอะมาดีมากแล้วนะครับเมื่อกี้พูดถึงไหน คือถ้าเกิดตัวคัมภีร์เนี้ยมันออกคือมันออกง่ายแต่ว่ามันก็จะได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะผม ตัวที่เยอะที่สุดของคัมภีร์ก็คือแบบคัมภีร์3แล้วก็เรียงกัน3อันนะครับ มาฮะ600นะผมก็ยังอยู่นะครับคือตอนนี้เรา bet ทีละ200นะ ดูเหมือนได้เยอะนะครับแต่มันเป็นเพราะว่าเรา bet ทีละ200นะมันก็เลยได้เยอะนะครับผม เดี๋ยวเราต้องรอดูว่ามันจะมีคูณมาอีกรอบไหมนะ โหมาถึงตอนแรกเราได้คูณ10เลยทุกคน ตอนนี้ก็ลุ้นคัมภีร์ไปเรื่อยๆนะครับผม นานๆทีเราจะมาเล่นเกมนี้ทีหนึ่งนะครับผม โอเค คือรางวัลอื่นๆอ่ะมันก็จะโอกาสออกได้ยากกว่านะผมแต่ว่าเกมนี้มันดีตรงที่ว่าแบบแตะนิดมา เอาอีกสัก30รอบแล้วกันนะผม เมื่อกี้พูดถึงอะไร <laughs> คือเกมนี้มันจะดูแตะง่ายกว่าอื่นๆนะผมเพราะว่าคัมภีร์มันออกง่ายมากเลยนะแล้วมันก็จะได้ทีละนิดทีละหน่อยมานะครับผม แต่ว่าที่เราลุ้นก็คือลุ้นคูณนะ ถ้าคูณ10ใหม่อีกรอบนี้คือแบบ ไม่ต้องทำอะไรแล้ววันนี้นะผม เนื้อย่างชาบูต้องมาคูณ2โหเมื่อกี้ออกคูณ2ไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ย โอเค มาลุ้นกันต่อครับ หมุนอีก20รอบนะ เอ้ยอะไรเนี่ย แจกรัวๆเลยนะ ได้ 1,000 นะครับเพราะมันคูณ5นะนี่คือ5นะผมแล้วเราเบ็ด200ใช่ปะมันก็เลยได้1,000 โหโอ้โห easy มากเลยนะผม เพราะว่าถ้าเกิดเป็นคัมภีร์แล้วมันเป็นคัมภีร์อะไรก็ได้มันก็คือได้นะครับผมคือมันก็จะคูณ3ใช่ปะถ้าเรา bet ไป200มันก็จะได้600ถูกไหมผมคูณถูกปะ เฮ้ยเฮ้ยอะไร นี่ก็อย่างนี้ก็คือคูณ3นะก็ได้600นะ วันนี้เรา bet เยอะหน่อยนะเพราะว่าแบบวันนี้เรานานๆทีเราจะมีทุนเยอะสักทีนึงนะครับผม โอเค เฮ้ย600อีกแล้วมันรวยจริงนะเจ้าคัมภีร์เนี่ย แต่ว่าก็อยากให้มันออกอย่างอื่นบ้างนะ ลุ้นกันนะครับผม จะมีมาอีกไหมดวงมันจะมีมาอีกไหม หมดแล้วนะ ครบอีก30รอบนะผมเดี๋ยวยังไงวันนี้เดี๋ยวเราแค่นี้ก่อนแล้วกันนะจริงๆน่าจะหยุดตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะผมแต่ว่ายังไงก็เดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่นะทุกคนบ๊ายบายยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันบ้างนะ แล้วก็พูดคุยกันเอาไว้ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย